สวัสดีค่ะครูไก่ค่คะในยุค5 g ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มหรือกระเป๋าที่สองสำรองไว้ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่จังหวัดไหนประเทศอะไรคุณสามารถทำออนไลน์ได้ทั่วโลกเลยนะคะด้วยการใช้มือถือเครื่องเดียวเท่านั้นเองนะคะหรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กค่ะ ธุรกิจนี้แป็นธุรกิจสีขาวช่วยให้ใครหลายคนค่ะปลอดที่ปลดสินได้แล้วในระยะเวลาอันั้นค่ะอดีตคููไก่ทางาน,นประจำด้านมาซีมา16ปีรายได้ไม่ตอบโจทย์ค่ะปัจจุบันนี้ลาออกนะมาทำธุรกิจอินดีนในระยะเวลาไม่กี่เดือนเท่านั้นเองตอนนี้รับไปแล้วกว่า6ล้านบาท ของจริงนะคะหลังจากเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ไปใช้นี้ใช้สินเรียบร้อยแล้วนะคะธุรกิจนี้ทำการนะคะประชาสัมพันธ์เท่านั้นเอง และก็ไม่ใช่แชร์โลโซ้ไม่ใช่มันนี่เกมไม่จําเป็นต้องตื้องะขอขายไม่ต้องสต๊อกสินค้าส่งของเองนะคะตรงนี้นะคะทำออนไลน์แบบไหนทําให้คุณปลดนี้ได้จริงปลดนี้ได้ไวู้่ขายมีแทนนิ่งนะคะให้ฟรีเลยทุกวันค่ะวันละ1ชั่วโมงนะคะตรงนี้ด้วยเคล็ดลับเทคนิควิธีการต่างๆที่หลายคน ยังไม่เคยรู้มาก่อนจากประสบการณ์ในการทําการตลาดออนไลน์มาแล้ว5ปีนะคะตอนนี้มีเข้ามาเรียน60กว่ากว่าเทศทั่วโลกแล้วแล้วก็มีคนจับเงินล้านไป,ปลายนีโปรสินได้แล้วหลายท่านด้วยกันนะคะมีจํานวนจํากัดค่ะสนใจยังไงทักมาที่อินบ็อกหรือสอบถามกับผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้กับท่านนะคะแล้วพบกันค่ะ